เฮ้ยไอ้หนุ่มเองอะแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ไม่กดติดตาม วันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะ คนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ไทย Robux บริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate หกแถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำหนึ่งบาทได้ด้วยนะครับ สามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิป มีแม้แต่ระบบ ไอ ดี Pass ระบบแบบกรุ๊ปสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ ที เอ็น ที Shop ร้านรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น shinobi life ทู Blox Fruits Logun Mad City อย่าลืมไปใช้บริการนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ฮ่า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 เจ้าหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระได้เวลาตายของแกแล้ว เอาหมู่บ้านตายได้ด้วยเหรอ เอาใหม่ take สองแชะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระ วันนี้ล่ะฉันจะระเบิดหมู่บ้านนี้ทิ้งเพราะว่ามันมีเจ้าเก้าหางอยู่ยังไงล่ะ ฉันคือคนที่จะมาล่า เก้าหาง พอเหอะแม่ง เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่อีกครั้งนะครับ The Dark นะครับวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเจ้าพลังใหม่นะครับนั่นก็คือพลังสิบหางนั่นเองนะครับนี่เลยนะซึ่งวิธีการได้นะครับคุณผู้ชมจะต้องเข้าไปใน War Mode นะครับอันนี้เลยเว้ยนี่เลยนะครับ War Mode เมื่อคุณผู้ชมเข้าไปใน War Mode แล้วนะครับมันจะให้ไปตีเจ้าสิบหางนะครับจากนั้นก็เหมือนว่ามันจะมีโอกาส drop หนึ่งทับห้าสิบนะครับต้องแย่งกันเก็บนะคือมันต้องตีไปแล้วมันจะมีบอสเป็นสิบหางนะครับนั่นแหละ เวลาตีแล้วโอกาส drop หนึ่งทับห้าสิบแล้วถ้าได้ก็คือสามารถเก็บได้คนเดียวครับมันจะ drop เป็นคัมภีร์นะครับสำหรับอันนี้นะ ก็ถือว่าค่อนข้างยากแบบสุดๆนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่รหัสกูนะครับรหัสคนอื่น <laughs> เอามารีวิวนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนี่มีคนบอกว่าพี่เพื่อนผมบอกมาพี่ก็ใช้ hack นะครับโอเคกูไม่เคยจะฟาร์มเองนะครับกูเอารหัสคนอื่นมาเนาะเอาละวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับนี่เลยฟึบพี่ใส่มาแล้วนะฟึบนี่โอ้ ยิงเท่นะครับนี่คือร่างเซียนโอบิโตะนะครับเป็นเอ่อมันมันเรียกว่าเซียนอะไรวะเซียนสิบหางมั้งนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะกูก็ไม่ค่อยได้ดูนารูโตะนะฮะไม่ค่อยได้ดูนารูโตะนะครับอ่ะนี่ก็เป็นร่างเซียนนะครับจะมีลูกแก้วเซียนล้อมรอบอยู่นะครับทั่วทิศทางข้างหลังเลยนะฮะนี่โอ้ ยิงเท่นะครับแล้วก็เตะตีธรรมดาเป็นไงวะ นี่โอ้ โอ้แช่นี่คือตีธรรมดาโอ้ โอ้ โคตรเท่นะครับนี่เลยคุณผู้ชมเห็นว่ามันจะมีอาวุธนะครับแต่ว่าอาวุธมันเนี่ยคือเป็นอาวุธของร่างนะครับเวลาเปิดแล้วก็จะใช้ได้นะฮะซึ่งมันไม่ใช่อาวุธที่ไปเก็บมาเนาะนี่แหละอุ้ยอิตาจิหรอฮะ เอาทุกคนสามารถพูดได้แล้วเป็นไงเท่ไหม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 คูไหมเออเท่เท่เท่โอ้โหเท่มากอันนี้เป็นการตีปกติธรรมดานะครับคุณผู้ชมแม่งโคตรคูลนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ skill กันครับมันจะมีอยู่ด้วยกันสอง skill นะครับคุณผู้ชมดูนี่คือ skill แรกนะครับ skill Q ฮึบ นี่เออเป็นการกระโดดนะครับแล้วก็ปล่อยอาวุธนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ดำๆเนี่ยไปโจมตีไปมันคือ skill อะไรไม่รู้นะครับคุณผู้ชมไหนเดี๋ยวแปลงใหม่ปุ๊บนี่นะครับแหมแม่ ลูกวิถีนี่แน่เป็นแส้สีดำนะครับไปฟาดไว้น่าจะเป็น น่าจะเป็นแส้เซียนมั้งกูไม่รู้นะครับกูไม่รู้ใครรู้ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับต่อมาจะเป็น skill สองนะครับอันนี้จะเป็นการยิงลูกแก้วเซียนนะครับไปโจมตีไว้ดูนะไปเลยจุ๊บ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 โอ้โหตายตายเลยเลเวลหกร้อย ทนพลังไม่ไหวนะครับคุณผู้ชมดูอันนี้ยังทนไหวอยู่นะอันนี้แปลงเป็นร่างอันนี้ยังทนไหวอยู่เฮ้ยตีทำไมวะฮะโอ้โหรู้สึกกูมี power นะครับโคเรว่า power นะนี่นะครับแม่งเท่มากครับเอาจริงๆมันมีอยู่แค่นี้แหละครับ skill <laughs> มันมีอยู่แค่นี้นะครับแต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงที่เป็น passive นะครับเป็น skill ติดตัวนะนั่นก็คือสามารถบินได้นะครับด้วยการกระโดดไปแล้วกดนี่ครับ spacebar ค้างครับนี่โอ้ บินได้ด้วยนะครับอย่างโกงแต่อาจจะบินไม่ไวนะครับถ้าเราหนีศัตรูนะครับคือดีมากคือเราบินหนีมันนะเห็นไหมเออบินหนีมันครับแบบดีมากนะครับคุณผู้ชม <laughs> เราบินไปที่ไหนก็ได้ครับมันก็ตามไม่ทันนะครับมันก็จะวิ่งตามเราแล้วก็เอออยู่บนต้นไม้ก็ได้ง่ายดีนะครับแล้วมันลงไงวะอ๋อนี่ไงกด X เพื่อเป็นการลงนะครับกด X ค้างนี่มันจะค่อยๆเออบินลงนะครับคุณผู้ชมโคตรจะโกงยังไงล่ะ นี่เราเว้ยพลังของเซียนหกวิถีพวกโง่ก็ยืนมองอยู่ข้างล่าง <laughs> พวกไม่มีปัญญามีเอากูกำลังได้ใจเลยนะครับคุณผู้ชมหน้าแตกเลยมันใช้ stamina ด้วยนะครับในการบินนึกว่าจะแบบบินได้ตลอดนะครับโอเคส่วนการกิน stamina โอ้โห แม่งแดก stamina วิละ สามพัน ครับไอ้ห่าโอ้โห นี่ดีนะแรงเยอะนะครับมันรีเร็วนิดนึงแต่ก็แดกวิเยอะเกินนะครับบิน เออแต่ว่าเวลายืนปกตินี่มันจะบินเอานะครับมันจะไม่เดินปกตินะคือมันจะแบบลอยได้ครับคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยนะครับเป็นวิญญาณไปเลยเท่มากมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเป็นกระสอบทรายก่อนนะครับก่อนที่เราจะไป พี วี พี กับพวกนี้นะครับมากระสอบทรายนี่เนี่ยจุ๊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 โอ้โห damage โคตรแรงนะครับดูดิหมื่นหลายทีมากนะครับแล้วก็ skill ต่อมา skill Q นะครับเอาตรงกลางสะพานเลยตายซะ นี่แน่โอ้มันป้องกันนะครับนี่เลยถ้าไม่ป้องกันอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าๆนะครับแล้วก็ถ้าป้องกันจะอยู่ที่ สองหมื่น แค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าป้องกันแล้วดีขึ้นเยอะเลยแต่ว่าชอบท่าตีธรรมดามากครับมันตีทีละหมื่นกว่า <laughs> อันนี้โกงไปอันนี้มันโกงเกินไปละแล้วบินอยู่ตีได้ไหมบินอยู่ไม่มี skill นะครับมันไม่เอาดาบออกมานะอุ๊ยเอามาได้ป่ะเฮ้ยบินอยู่ก็สามารถตีได้นะครับมีดาบออกมาด้วยดูดิ โอ้ทำไมไม่โดนไหมอ๋อนี่ไงโดนแล้วนะครับต้องตีใกล้นิดนึงโอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมใครตีกู มามามาดีมารวมกันเลยมาแปลงร่างกันเลยไปเอาเอาเอามาเอาโหมดธรรมดาออกก่อนไปยืนเลี้ยงเร็ว มึงทำอะไรเนี่ย
มันมันไม่ได้อยู่ในดิสมันไม่ได้อยู่
อ๋อเหรอเอาเลยครับซึ่งมันจะมีข้อเสียตรงที่มันก็วิ่งไม่เร็วเท่าไหร่นะครับเอาจริงๆมันก็วิ่งไม่ค่อยเร็วนะฮะแต่ว่าถ้าเปิดโหมดเซียนฮาชิรามะได้อีกด้วยก็น่าจะวิ่งเร็วมากกว่านี้นะครับนี่โอ้เปิดเนตรสังสาระนะครับวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยดูแววเออเร็วขึ้นเยอะเลยดีดีดีนะครับมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมา พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับน้องๆครับมาแปลงร่างเลยพวกลูกกระจอกโอ้ โอ้ประตูแปดด่านนะครับแล้วก็โอ้สัตว์หางสัตว์หางแปดหางกับเก้าหางนะครับร่างเต็มโอ้โหนี่โอ้โหว่ากูตายแน่ชีวิตนี้มีร่างไม่สมบูรณ์หนึ่งร่างโอ้โหโอ้ครบครันนะครับน้องๆน้องๆครบครันว่ากูน่าจะตายก่อนนะครับวันนี้ก็คุณผู้ชมอย่าลืมที่จะโหวตกันด้วยนะครับว่าใครคือ number one นะครับใครจะชนะในศึกครั้งนี้นะครับอย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้ด้วยวิ่งเร็วกันเหลือเกินรอกูด้วยไปแล้วนี่ต้องเปิดสังสาระนะครับจะวิ่งเร็วขึ้นไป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 กติกาคือใครตายแล้วออกจากสนามเลยนะไม่งั้นมันจะโกงเข้าใจไหมฮัลโหล
เข้าใจเข้าใจ
มาทุกคนมาพร้อม ปึ๊บเปิดก่อนได้เปรียบแต่ไม่ใช่พี่ยังไม่เปิดนะพี่ไม่ได้พี่ต้องรอสัญญาณก่อนพี่ไม่เปิดพี่ไม่เปิดก่อน <laughs> หลอกพวกโง่ในสามตัวมามาเลยนี่แน่หลบหลบเลยปึ๊บเฮ้ยพี่คิดอะไรออกแล้วหรอวะเราบินแล้วก็เราจะใช้ skill เอาชิบหาย โอ้ยนี่นะยิงยิงเออบินแล้วใช้ skill โอ้โหโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยโอ้เกินโอ้เกินเดี๋ยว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 โอ้ยทุกคนพักรบก่อนดีไหม เอาเอากูค้างกูค้างบนอากาศเอาเอาตายชิบหายไอ้เหี้ยเน็ตหลุดโอ้เน็ตทูโหเมื่อกี้เน็ตทูแม่งอย่างดีนะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วพี่ก็อยากจะใช้ไอ้อันนี้อันนี้นะครับอะไรวะตีธรรมดามันไปตีคนอื่นดูนะครับแบบตีวัดกับดาบที่เก่งที่สุดนะครับแต่กูกลัวว่ากูจะตายก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าดาบที่เก่งที่สุดคือฮาชิรามะนะครับมันตีดอกละสี่หมื่นนะครับไหนเอามาออกมาดูดิมาดิมาดิมามาดิวัดเลยห้ามใช้ skill ดิเอ้ยนี่เนี่ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้าไหนบอกตีทีละสี่หมื่น
ตีใช้ skill
โกหกอ่ะโกหกแม่ เอาอย่างนี้ก็สบายนะคุณผู้ชมวัดกันเลยจะหนีไปไหน เออมาต่อให้ใช้ skill ด้วยไหมฮะห้ามห้ามวิ่งหนีมาเอาแค่นี้ แค่นี้เหรอเอาพี่เปิดหมดเหรอไม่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 ใช่ไม่เกี่ยวดิไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ต้องต้องต้องให้ต้องให้เขาเปิดโหมดด้วยต้อง
เกี่ยวเกี่ยว
พี่พี่ย่ำพี่ย่ำอยู่พี่จอมพี่จอมพี่จอมจอมจอม
ต้องให้ไอไอ
ให้ให้ให้พี่เปิดโหมดไหมอ่ะให้เปิดโหมดไหมอ่ะ
เปิดเปิดเปิด
ก็ก็มาดิก็มาเปิดหมดไปเปิดเปิด
เปิดเปิดเปิด Top of Learning เลยเปิดเปิด
ได้ เปิด
เปิดเปิดมาเลยครับวัดบอหนึ่งหนึ่งบอแบบใช้
learning
skill มาเลย วัดบอไม่เอาไม่เอาเอาตีธรรมดาก่อนมามา มาโอ้ยไม่โดน นี่โอ้ยโอ้โหโอ้โหมันเอาเรื่องมาเอาเรื่องเอาเรื่องเหรอมาดิอย่าวิ่งหนีสิ น้องแบทนี่อุ้ยเอาว่ะมันหลบว่ะ ทำไม อยากจะบอกว่าคือถ้ากด X เราแม่งเป็นการพุ่งโง่ๆไว้คุณผู้ชมซึ่งปกติแล้วมันต้อง warp เนี่ยมันถึงจะเท่เว้ย ไอ้พาจะวิ่งดิวัดเลยมาวัดเลยมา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 อ๋ออ๋อ คนละทีเลยนี่ห้ามวิ่งเลยมา มานี่มานี่มานี่เออคุณผู้ชมพี่ พี่ว่าพี่น่าจะชนะใสๆนะครับมันโกงมากเลยพี่ว่าโอกาสหาตีมันยากนะครับไอเนี้ยเอออันนี้มันอืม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 เออดูดิ เออเออเออโอ้โหสบายเลยครับสบายกูบอกเลย กูว่าพร้อมที่จะปิดฉากแล้วล่ะบ้า
ไม่ไหวอะไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวว่ะไม่ไหวโอ้ยโอ้ย skill มันต่อ ใช้ skill ครับใช้ skill ดอกละเจ็ดหมื่นนะครับไม่ตายก็ให้มันรู้ไปชีวิตนี้ไปเกิดใหม่ซะ
เดี๋ยวแพทย์มาครับเดี๋ยวนะ
โง่ ออกไป มา นี่ไงอุ้ยอู้มันหลบมันหลบ ไปเลยลาเส้นกันนี่นะเต็มเต็มไปสิครับ น้องๆเข้ามาใกล้ๆกูสิไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยคุรามะชิบหาย อันนี้น่าเกลียดมากไอ้บอลสัตว์หางเนี่ย โอ้โห กระโดดลงไปแล้วก็ออกไป นี่นะเอามันมามันแปลงอีกละ มาฟึบวิ่งสวัสดีครับชาร์จทำไมคะนี่นะไอ้หนู โอ้ยจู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 มาโอ้โอ้โหโอ้โหเกินเกินมึงเข้าเข้ามาดีเออโอ้โหดีไปหมดเลย เลือดกูหายอย่างเร็ว ขึ้นไปโอ้ยไม่ขึ้นได้ไงวะ สวัสดีครับลาเซนกันไปแดกไหมนี่แน่บินไปเลยลูกเออบินไปเลยลูกมามาคราวนี้พี่เอาจริงแล้วนะครับไม่มีใครสามารถล้มพี่ได้แล้ว นี่ไงเขามาเดตอนนี้พี่เอาจริงครับตอนนี้พี่เอาจริงพี่บอกเลยสวัสดีครับมาทำไมครับให้ไอ้บ้านนาครับมาทำไมครับมาทำไม ลาเซนกันไอ้แม่งคูละแมะแม่ง ชิบะเซนเซ่ไป โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ คู่แพ้อีกแล้วแม่งเอ้ย